TikTok ไม่ใช่แพลตฟอร์มวิดีโอสั้นอีกต่อไปนะครับ เพราะวันนี้ครับ TikTok ได้กลายร่างนะครับ มีรูปแบบของการทำคอนเทนต์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตความรู้ในเรื่องนี้นะครับ รีบมาอัปเดตโดยด่วนเลยนะครับ บอกเลยว่าถ้าคุณรู้ก่อนนะครับ เอาไปปรับใช้คุณปังได้ก่อนแน่นอนครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันนะครับ ผมขอเท้าความให้ทุกคนฟังก่อนนะ ใครเคยเข้ามาตอนที่ Facebook มาในประเทศไทยใหม่ๆบ้างครับ ถ้าคุณเคยเล่น Facebook เนี่ยนะ Facebook เนี่ยมันเริ่มต้นจากเป็นแพลตฟอร์มในเรื่องของการเขียนครับ ถ้าคุณสังเกตนะครับ มันจะมีคำว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ แล้วให้คุณพิมพ์ข้อความลงไปใช่ไหมครับ Facebook เริ่มต้นจากการเป็นแพลตฟอร์มข้อความครับโซเชียลมีเดียแบบข้อความ หลังจากนั้นเนี่ย Facebook เขาก็ขยับขยายครับจากข้อความกลายเป็นวิดีโอยาว หลังจากวิดีโอยาวกลายเป็นไลฟ์สด หลังจากไลฟ์สดแล้วก็เริ่มมามีวิดีโอสั้นที่เรียกว่า Reels เนี่ยแหละครับคุณเห็นไหมว่า Facebook ก็มีวิวัฒนาการนะครับจากตัวหนังสือนะครับก็พัฒนาไปเรื่อยๆอย่างที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังเนาะคราวนี้เหมือนกันกับ TikTok ครับ TikTok เนี่ยมาเริ่มต้นการเป็นแพลตฟอร์มแบบวิดีโอสั้นครับเป็นแบบแนวตั้งด้วยนะคือไม่เหมือนใครเลยครับเข้ามาเป็นวิดีโอสั้นแนวตั้งนะครับความยาวเนี่ยไม่เกิน 1 นาทีมาก่อน ไม่เกิน 1 นาทีนะ คราวนี้ครับ TikTok เนี่ยทำวิดีโอรูปแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว สามารถดึงฐานแฟน คนใช้งานเข้ามาได้เยอะมากๆนะครับคราวนี้แหละมันจะเป็นช่วงที่ TikTok กำลังจะขยายครับรูปแบบของคอนเทนต์ใหม่ๆ คือถ้าคุณไปสังเกตดูนะว่ามันมีรูปแบบคอนเทนต์ใหม่อะไรบ้าง คุณลองไปดูดิ มันคล้ายกับ Facebook มันคล้ายกับ Facebook มากๆ มันเหมือนกับว่า Copy กันมาเลยนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่า Copy นะ อาจจะได้รับแรงบันดาลใจแล้วกันนะครับ และวันนี้ผมจะมาอัปเดตว่ามันมีรูปแบบไหนบ้างนอกจากวิดีโอสั้นที่คุณควรไปทำใน TikTok นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือวิดีโอสั้นนั่นแหละที่ผมพูดกันนะ ก็คือความยาววิดีโอเนี่ยไม่เกิน 1 นาทีนะครับ เป็นแบบแนวตั้งอัตราส่วน 9:16 นะ อันนี้ต้องทำแน่นอนนะครับ ไปทำซะ 2 ครับเขาเรียกว่า Story Story คืออะไร Story เนี่ยนะครับจะเหมือนกับบน Instagram แต่ว่า มันมีความยาวได้แบบสูงคือเป็นแบบ 5 นาที 10 นาทีเลยนะ แต่ประเด็นคือ Story เนี่ยมันจะหายไปภายใน 24 ชั่วโมงครับ คือถ้าคุณโพสต์ลงไปปึ้งเนี่ยนะครับ 24 ชั่วโมงให้หลังมันจะหายไปแล้วครับ มันจะไม่อยู่ถาวร แต่ประเด็นคือการลงแบบ Story เนี่ยสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้คนหน้าใหม่ๆ ได้ดีมากๆครับ คือตัวผมเองเนี่ยได้ทดสอบนะครับการลง Story เนี่ยบอกเลยว่าการลง story หรือแชร์ story เก่าๆขึ้นมานะครับสามารถเข้าถึงกลุ่มคนหน้าใหม่ๆได้ดีมากๆ แล้วโอ้โหยอดวิวปังมาก อยากให้ทุกคนไปลองนะครับ ใครดูคลิปนี้ไปลองซะแล้วมาบอกด้วยว่าปังหรือไม่ปังนะครับรูปแบบที่3นะครับก็คือรูปแบบของการลงข้อความครับลงข้อความเนี่ยจะคล้ายๆกับการลง story ใน IG เหมือนกันก็คือพิมพ์ตัวหนังสือครับที่คุณรู้จักกันในรูปแบบของ ข้อความส้ม ข้อความเหลืองข้อความเขียวประมาณนี้นะครับมันสามารถทำได้แล้วบน TikTok นะง่ายๆเลยครับไปที่บวกครับหลังจากนั้นคุณกดที่คำว่าข้อความ คุณสามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้เลย คราวนี้ข้อความสามารถใช้เพื่ออะไรได้บ้าง ตัวอย่างเช่น คุณอยากอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ คุณประกาศลงข้อความครับคุณอยากเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคุณลงข้อความครับหรือแม้แต่ว่าคุณอยากที่จะชวนทุกคนมาพูดคุยสอบถามกันอะไรเงี้ยคุณก็ประกาศเป็นข้อความครับรูปแบบนี้น่าสนใจมากๆเลยนะแล้วผมก็เคยลงข้อความไปล่าสุดเนี่ยโอ้โหยอดวิวดีมากๆนะครับอยากให้ทุกคนไปลองนะครับข้อความบน TikTok ครับรูปแบบคอนเทนต์รูปแบบต่อไปนะครับคือรูปแบบของวิดีโอยาวครับ เมื่อกี้เราพูดถึงวิดีโอสั้นกันแล้วใช่ปะต้องมีวิดีโอยาวด้วย วิดีโอยาวมันยาวเท่าไหร่ล่ะ มากกว่า 1 นาทีครับ คุณต้องทำวิดีโอมากกว่า 1 นาที เพราะให้รู้ไหมล่าสุดเนี่ยนะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มาก เพราะว่า TikTok เนี่ยมันทำโฆษณาออกมา เชิญชวนให้ทุกคนมาทำคลิปวิดีโอยาวความยาวมากกว่า 1 นาทีกัน ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ เขาต้องการให้คนอยู่บนแพลตฟอร์มเขานานๆครับ ถ้าหากว่ามีวิดีโอยาว คนยิ่งอยู่นานขึ้น ถ้าหากวิดีโอสั้น 10 วิ 20 วิคนดูแป๊บเดียวแล้วก็จะออกแล้วใช่ป่ะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นครีเอเตอร์คุณจงผสมผสานการทำวิดีโอยาวลงไปด้วย ซึ่งความยาวอยู่ที่ 1 นาทีขึ้นไป ตัวผมเองจะทำประมาณสัก 1 นาที 30 วินะครับ และข้อนี้คือข้อสำคัญเลยคือติดแฮชแท็กคำว่า #longer videos ด้วยนะครับพูดถึงวิดีโอยาวแล้วเนี่ยคุณอาจจะนึกถึงเรื่องของการไลฟ์ด้วยนะครับ การไลฟ์เป็นรูปแบบของคอนเทนต์ประเภทหนึ่งบน TikTok ที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด เพราะว่าการไลฟ์เนี่ยรู้ไหมว่ามันสามารถเข้าถึงกลุ่มคนได้อีกประเภทหนึ่งครับ คืออย่างนี้บน TikTok มันจะมี 2-3 หน้านะครับหลักๆ หน้าแรกคือหน้าสำหรับคุณใช่ไหมจะเป็นหน้าวิดีโอสั้น หน้าที่ 2 เป็นหน้าเพื่อน และหน้าที่3นะครับเป็นหน้าไลฟ์คือคนสามารถกดไปที่ตรงทีวีครับแล้วเข้าไปดูคุณไลฟ์ได้เลยเนี่ยแหละจะเป็นกลุ่มคนที่มีความสนใจในการไลฟ์โดยเฉพาะ คราวนี้ถ้าคุณสามารถใช้การไลฟ์นะครับเพื่อเข้าถึงกลุ่มคนหน้าใหม่ๆ คุณสามารถใช้การไลฟ์เพื่อนำเสนอตัวคุณและสินค้าของคุณไปได้เนี่ยแน่นอนว่าคุณจะได้สายตาของคนใหม่ๆ และข้อดีของการไลฟ์นะครับมันไม่ใช่แค่ว่าให้คนเห็นเท่านั้นนะแต่ข้อดีของการไลฟ์คือมันสามารถโน้มน้าวใจ มันสามารถทำให้คนเชื่อมั่นในตัวคุณได้มากขึ้น และมันสามารถปิดการขายได้ครับดังนั้นวันนี้ถ้าหากใครอยากจะมาหาเงินกันบนโลกของ TikTok นะผมแนะนำว่าไปใช้วิธีการไลฟ์ครับเพื่อปิดการขายจะปังมากๆเลยครับและรูปแบบคอนเทนต์รูปแบบสุดท้ายนะครับที่ผมจะบอกทุกคนคือรูปแบบของรูปภาพครับรู้ไหมว่าคุณสามารถลงรูปภาพบน TikTok ได้แล้วนะซึ่งถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยช่วงนี้จะมีคนทำคอนเทนต์ประเภทรูปภาพเยอะมากคือมันสามารถปัดหน้าจอได้นะครับเพื่ออ่านข้อความบนรูปภาพครับรูปภาพเหมาะกับอะไรถ้าคุณอยากจะเล่าประวัติของตัวเองเนี่ยแทนที่คุณจะมาเล่าเป็นวิดีโอใช่ไหมคุณเล่าเป็นรูปภาพสิไปหารูปภาพเก่าๆมาใส่ตัวหนังสือหน่อยนะครับแล้วก็เล่าไปทีละภาพทีละภาพทีละภาพว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างโอ้โหโคตรน่าสนใจเลยนะตัวรูปภาพนี่แหละตอนนี้คือแบบยอดวิวดีมากๆถ้าหากคุณเล่าเรื่องเป็นนะครับประเด็นคือเล่าเรื่องเป็นแล้วใช้รูปภาพเป็นเนี่ยมันจะเข้าถึงคนได้ดีมากๆนะครับและเนี่ยแหละก็คือคอนเทนต์ประเภทใหม่ๆนะครับบน TikTok อยากให้ทุกคนนะครับไปลองใช้รูปแบบคอนเทนต์ที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ทำแต่วิดีโอสั้นทำตามที่เขาบอกเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วณปี 2023 เข้าปี 2024 แบบนี้นี่คือรูปแบบของคอนเทนต์ที่มันจะพาคุณไปปังได้ครับและถ้าใครอยากปังทำมันให้หมดเลยนะครับและวันนี้ครับผม Kru Kun นะผมได้รวบรวมการสร้างตัวตนบน TikTok เอาไว้ในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้เพียงคอร์สเดียวเลยนะชื่อว่าสอนมือใหม่ยึดน่านน้ำ TikTok ครับ คอร์สนี้นะครับจะสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าคุณจะหาตัวตนให้มันโดดเด่นชัดเจนได้ยังไง เพราะถ้าหากคุณเลือกน่านน้ำได้ถูกคุณโดดเด่นขึ้นมาได้เลย 2 ครับการคิดคอนเทนต์บน TikTok ต้องคิดยังไงให้มันน่าสนใจ 3 การตัดต่อคลิปบน TikTok ต้องตัดต่อยังไงจบได้ภายในแอปเดียวไม่ต้องมาใช้แอปอื่นแล้วนะ TikTok จบเลยนะครับมากไปกว่านั้นคือเรื่องของ TikTok SEO ครับทำยังไงให้คนค้นหาคลิปของคุณเจอ รวมถึงการไลฟ์สดบน TikTok จะต้องเริ่มต้นยังไงมีวิธีการยังไงในการไลฟ์สดบน TikTok รวมไปถึงนะครับเรื่องของการเป็นนายหน้าบน TikTok Shop Creator นั่นเอง ใครอยากทำเงินแบบนายหน้าไปลงเรียนคอร์สนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้การคิดคอนเทนต์แบบนายหน้าด้วยนะครับ บอกเลยว่าถ้าหากคุณนะลงคอร์สนี้นะ คุณได้ basic พื้นฐานทั้งหมดของการทำ TikTok แบบเบื้องต้นนะ คุณเอาไปทำต่อครับ คืนเงินที่คุณลงทุนแน่นอน เพราะราคาเพียง 990 บาทเท่านั้นครับทุกคนจากราคาเต็ม 4,990 บาทนะครับ ใครสนใจให้เพียง 10 สิทธิ์แรกเท่านั้นนะครับ ทักไปเลยที่ Line @ครูคุณ กดเพิ่มเพื่อน แล้วมีตัวแอดด้วยนะแอดครูคุณ KRUKUN นะครับ หรือจะลงไปที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้นะครับ จะใส่เอาไว้ให้นะ ใครสนใจรีบพัฒนาตัวเองโดยด่วนเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราอยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วเราช้าเนี่ยแน่นอนว่าเราไม่ทันกินไม่ทันคนอื่นแล้วครับ แล้วตอนนี้มันยังไม่มีแพลตฟอร์มไหนที่มันเจ๋งกว่า TikTok เลยนะครับ คุณรีบเข้ามาสร้างตัวตน เพราะการสร้างตัวตนมันจะเป็นประโยชน์กับคุณระยะยาว พอมีแพลตฟอร์มอะไรใหม่ๆมา คุณค่อยกระโดดเข้าไป คุณจะ ไปเร็วกว่าคนอื่นแน่นอนครับ บอกเลยว่าคนที่สร้างตัวตนนะได้เปรียบคนอื่นอย่างแน่นอนครับ วันนี้ผมครูคุณนะครับ ไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สวัสดีครับ